ขอบคุณสำหรับออเดอร์วันนี้นะคะ ลูกค้าส่งมาพันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สิบหก นิ้วกลมผนังนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นโตชิบ้าหรือฮิตาชินะคะ ลูกค้าแกะมาแบบนี้นะคะ โตชิบ้าหรือฮิตาชิก็ไม่รู้นะคะ อีตัวนี้ เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะถามลูกค้าก่อนนะคะ และนี่ก็จะเป็น สิบแปด นิ้วรุ่นเก่าค่ะ สิบแปด นิ้วรุ่นเก่า อันนี้ก็จะเป็นรุ่นร่องค่ะ รุ่นร่องสังกะสี อันนี้ก็เป็น สิบแปด นิ้วรุ่นใหม่นะคะ หนา สามสิบ รูกลาง สี่สิบหก กว้าง เจ็ดสิบห้า นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สิบหก นิ้ว เนี่ยค่ะ สิบหก นิ้วนะจ๊ะตัวนี้ เนี่ย อันนี้ก็ลูกค้าส่งมานะคะ อันนี้ก็แพ็คเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะต้องส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้าเพราะว่า เป็นนราธิวาสค่ะ ก็ถ้าส่งไปรษณีย์จะไม่เสียค่าพื้นที่ห่างไกลก็สงสารลูกค้านะคะ ก็จะแม่ค้าก็จะส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าค่าพื้นที่ห่างไกลมัน ห้าสิบ บาทค่ะ สงสารนะคะ อันนี้ก็จะทำที่ต่อหัวสายให้ช่างใหญ่นะคะ ยังไม่ได้ทำเลย เมื่อวานมัวแต่ทำบุญนะคะ ลูกค้าที่โอนเงินแล้วก็รอนะคะ เดี๋ยวได้ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นไมล่าที่ตัดไว้นะคะ อันนี้ก็จะรอช่างใหญ่เปลี่ยนบูชค่ะ สิบหก นิ้วเหลี่ยม สองตัว สามตัว แล้วก็ สิบแปด นิ้ว มิซูตัวหนึ่งค่ะ ก็สี่ตัวนะคะ ลูกค้าส่งมา อันนี้ช่างใหญ่พันให้เรียบร้อยแล้ว ใส่สาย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 ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือรอช่างใหญ่เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนให้ครบหมดเลย เพราะว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแกน เปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยนบูชเปลี่ยนผ้าสักหลาด เปลี่ยนซี เปลี่ยนให้ครบหมดเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวช่างใหญ่จัดการให้นะคะเนี่ย ก็คงจะทันอยู่นะคะ วันนี้ แต่ก็คงไม่มีเวลาที่ถ่ายให้ดูนะคะว่าช่างใหญ่เขาเปลี่ยนบูชก็ทำงานแข่งกับเวลานะคะ วันนี้แข่งกับเวลาเนี่ยค่ะ ก็จะได้งานประมาณนี้ อันนี้ลูกค้าส่งมาใหม่นะคะ อันนี้ก็รอใส่เมล่า อันนี้ที่ทำต่อหัวสายนะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจและอุดหนุนสายลมไม่เคยเปลี่ยนใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีอยู่หน่อยหนึ่ง สวัสดีนะจ๊ะ